สวัสดีครับโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านนะครับวันนี้ โค้ชบอยอยู่ที่ซอยร่วงน้ำใจแยก 3 เป็นทรัพย์ที่โค้ชบอยเพิ่งประมูลได้เมื่อวันศุกร์นะครับแล้วมันเป็นบ้านร้างเจ้าของเดิมเขาสละสิทธิ์การครอบครองแล้วครับผมเป็นบ้านร้างที่ ใช้คำว่าโคตรร้างเลยดีกว่าร้างขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเมื่อกี้โค้ชบอยเพิ่งจะไลฟ์สดใน Facebook ไปนะครับผมโอ้คนเข้ามาดูกันเพียบเลยนะครับเพราะว่าทรัพย์แม่งทำเลดีเพราะข้างหลังเราเนี่ยครับเป็นถนนเลียบทางด่วนจากเลียบทางด่วนเนี่ยครับที่รถวิ่งอยู่เนี่ยเข้ามาในตัวบ้านเนี่ย100 กว่าเมตรเอง แล้วที่สำคัญเพื่อนบ้านรีโนเวทกันหมดแล้วเหลือบ้านเราบ้านเดียวครับห้องริมด้วยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าทรัพย์อยู่ในกรมบังคับคดีนะครับ มีแต่คนอยากได้แต่ไม่รู้วิธีที่จะไปเอาทรัพย์ออกมายังไงไม่รู้วิธีที่จะไปประมูลยังไงอยากเป็นเจ้าของต้องทำยังไงบ้างแล้วราคาเริ่มต้นประมูลแม่งยั่วใจมากแม่งเริ่มล้านกว่าบาทแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับล้านกว่าบาทแม่งจะหลุดประมูลนะครับเพราะแถวนี้อันนี้ก็10 กว่าล้านอันนั้นก็เกือบ10 ล้านของเราได้มาเท่าไหร่ไม่อยากบอกเลยเอาเป็นว่ามาจิ้นกำไรเนี่ย เกือบเท่าตัวหนึ่งแล้วอะนะครับ เอา อย่าไปพูดแบบนั้นกำไร 50% ก่อนแล้วกัน มาดูครับตอนนี้ทีมงานนะครับ รอบแรกนะครับเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับด้วยความว่าโอ้โหเดี๋ยวให้ทีมงานเขาย้อนให้ดูนะเป็นต้นไม้สูง ดูเพื่อนบ้านครับอย่างสวยเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ สภาพเย็นมาก ตามสบายครับ ดูดินครับดู ทับถมกี่รอบนะครับดูบ้านต่ำกว่าจากถนนแล้วนะครับเนี่ยทางเข้า ถนนจะสูงขึ้นแล้วเดี๋ยวเราต้องทำ slope ใหม่ นะครับทำทางขึ้นรถใหม่ นะครับ พังหมดแล้ว เอาหมดเลยครับทิ้งได้เลยจ้ะทุกอย่างในนี้เอาออกไปหมดเลยจ้ะ โหดูขยะครับดูขยะ ดูขยะ เราพาเข้ามาดูในบ้านครับต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนสร้าง4ห้องนี้ครับผม แล้วสร้างตอนนั้นก็คือสร้างแล้วขายไม่ได้นะครับก็มาอยู่เองด้วย นะครับผมอันนี้พอดีถามป้าโดยมารยาทนะครับโค้ชจะขอแนะนำว่าเราต้องแนะนำเพื่อนบ้านซ้ายขวานะครับว่าเราเป็นใครเป็นเจ้าของคนใหม่เพิ่งประมูลมาได้เพิ่งซื้อมาได้ขออนุญาตนะครับมาซ่อมแซมบ้านอาจจะมีเสียงรบกวนนู่นนี่นั่นโค้ชบอยแนะนำนะครับให้ แนะนำตัวเพื่อนบ้านซ้ายขวาให้เรียบร้อยก่อนจะทำแล้วเราก็จะได้เพื่อนบ้านที่ดีอย่างข้างบ้านก็คือคุณป้าสมุยนะครับ ด้านนี้เป็นบริษัทก็เมื่อกี้ก็คุยกับน้องพนักงานบริษัทไปแล้ว ข้างบ้านสนใจด้วยจ้า ทั้งซ้ายทั้งขวา เด็ดจ้ามาดูครับมาดูนี่คือขยะสิ่งที่เราต้องยอมรับจากทรัพย์บังคับคดีคือไม่มีขยะติดมาแบบนี้นี่ทำมากลางคืนคืนนี้หลอนนะครับเนี่ยทีมงานดู มีม้าไม้ สภาพนี้ถ้ามาตอนคืนมีหลอนนะมีหลอนนะครับ เห็นอย่างเงี้ยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีขยะนะครับไม่มีของไม่มีอะไรประทานโทษเวลาเปิดบ้านระวังอย่างหนึ่งนะครับผู้บุกรุกสัตว์เลื้อยคลาน และสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้นะครับ พวกบันไดพังฝ้าพัง อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้จากการที่เราเข้ามาแล้วเรายังไม่ได้เคลียร์บ้านคือเข้ามาตามสภาพแบบนี้โอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุก็มีต้องระวังต้องชำนาญนิดนึงนะครับผมนี่มาดูป้าหมุยบอกก่อนเลยนะครับว่าระวังพี่เห่านะพี่เห่า นะคนก็ ป้าแต่ทักมาก็นี่ระวังหน่อยวะเป็นไปได้ก็ติดป้ายสักอันนึงเคาะเรื่อยเพราะพวกนี้เพราะมันได้ยินเสียงปุ๊บมีคนอยู่มันเคยอยู่กันแบบเงียบพอเราเคาะตุ้มน้ำตุ้มตั้มแม่งไปแต่มันจะไปข้างนอกหรือมันจะไปมาหาเราบ้านหลังนี้เขาน่าจะชอบเลี้ยงหมา นะครับมีกรงหมาเห็นมีอาหารหมาเห็นมีจานชามหมา นะครับเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำใหม่หมดเลยครับผม ด้านข้างนี้เขาทำขายสวยมากเลยนะครับพอดีอันนี้ก็เป็นของลูกศิษย์โค้ชขายไปไม่นานนี้ทรัพย์ก็เป็นทรัพย์ประมูลเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันต่อนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านเนี้ยลองสังเกตดีๆนะครับคานใหญ่เสาใหญ่ แล้วบ้านหลังเนี้ยเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ กรุงเทพก็ได้มีแผ่นดินไหว แต่แปลกโครงสร้างเก่าๆหรือทรัพย์ที่โค้ชบอยมีอยู่นะครับที่ไม่ใช่ทรัพย์ใหม่ไม่มีรอยร้าวเลยครับ งงมากว่า บ้านสมัยก่อนนะครับทำดีมาก ไม่ขนาดว่าสั่นสะเทือนขนาดนั้นนี่ยังไม่เห็นมีรอยร้าวแล้วนี่เป็นบ้านร้างด้วยนะครับดูครับเสาใหญ่คานใหญ่โอ้โหดูเสาเบ้อเร่อเท่อ นะครับเสาใหญ่คานใหญ่ นะครับ ขึ้นมาดูข้างบนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะเป็น6ห้อง6ห้องนอนนะครับ6นอนแต่ว่าไม่รู้กี่น้ำ ตอนนี้ที่เรากำลังขึ้นมานี่คือชั้นลอยครับ ชั้นลอยก็คือ มันจริงๆมันเป็นโฮมออฟฟิศบ้านหลังนี้เขาทำมาเป็นโฮมออฟฟิศเป็นรุ่นใหม่แล้วกันผนังตรงนี้เราสามารถเอาออกได้นะครับแล้วทำเป็นโล่งๆได้เป็นออฟฟิศเป็นสำหรับนั่งทำงานได้สบายๆเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับก็พยายามเอาขยะนะครับลงจากข้างบน นะฮะ ตู้เตอร์ดูครับตู้นี่บอกอายุเจ้าของเลยนะครับ เดี๋ยวมืดหน่อยนะครับมาดูบ้านอย่างนี้โค้ชบอยสันนิษฐานว่าน่าจะเคยทำเป็นห้องเช่าเพราะว่ามีมิเตอร์ไฟนะครับแต่ละห้องเลย ดูตู้เสื้อผ้า บอกอายุ นะครับบอกอายุของตัวบ้านบอกอายุของคนอยู่นะครับว่าน่าจะเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่านะครับตู้นี้เป็น100 ปีครับเป็นเล่น ตู้นี้รุ่นเก่าๆเลยครับเราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันนะครับ ห้องน้ำใช้ร่วมกัน ดูครับนี่ขยงขยะนะครับนี่มีเลี้ยงแมวเลี้ยงดูขยะมีถาดแมวถาดหมาขยะนะครับ สภาพบ้านต้องรีโนเวทเยอะนะครับข้างบนเนี่ยขยะเพียบเลยแต่โครงสร้างบ้านหลังนี้ดีมากโหใครได้ไปนี่ถูกหวยโครงสร้างจับจ้าบดีๆทั้งนั้นเลย โอ้ย มาดูต่อครับ นี่ก็น่าจะเป็น master bedroom ได้เลยเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวเมื่อกี้เราเจอ2ห้องน้ำนะนี่ห้องน้ำที่3นะครับนี่ก็อีกห้องหนึ่งสวยนะครับโครงสร้างดีมาก ต่อไปครับเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่อง ขึ้นหลายรอบแล้วครับ ตอนนี้ที่ทีมงานกำลังรื้อก็คือห้องนี้ครับ ไม่รู้น่าจะอยู่ห้องนี้หรือเปล่าหรือว่าเขาเก็บของอะไรนี่ก็มีห้องน้ำในตัว นี่ก็อีกหนึ่งห้องนอนนะครับเดี๋ยวดูห้องนอนนี้เนี่ยครับขยะ อย่างเยอะมากเลยนะครับ จำภาพวันนี้ไว้นะครับ โค้ชบอยจะปิ้ง เนรมิตให้โคตรสวยนะครับทำเลสวยบ้านต้องสวยราคาก็จะสวยนะครับไป ตอนนี้เราขึ้นมาที่ดาดฟ้าแล้ว ลมดีมากบ้านหลังนี้ไม่ร้อนเลยนะครับแปลกมากเพราะมันไม่มีใครเทควิวสวยมากคือไม่มีใครมาบังเลยแล้วโทษนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานแพนนะครับในรอบๆเราเนี่ย แม่งมีแต่บ้านเดี่ยวหรูๆทั้งนั้นเลย นะเป็นบริษัททั้งนั้นเลยเพราะอะไร มันคือเลียบทางด่วนมันคือจากเลียบทางด่วนเข้ามาเหมาะกับการเปิดออฟฟิศ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์อยู่นู่นครับเห็นไหมนั่นเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ตรงข้ามโฮมโปรครับโลตัสโฮมโปร เซ็นทรัลอีสต์วิลล์โอ้โหทำเลแบบนี้หาซื้อได้ที่กรมบังคับคดีครับผม ถ้าไปซื้อกับเจ้าของบ้านก็ นะครับก็จะเป็นราคาของเจ้าของบ้านแต่ถ้าซื้อจากกรมบังคับคดี นะครับกติกาง่ายๆเลยครับ เงินของเราเกมของเราเรากำหนดเองครับผมอยากจบเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่ถ้าไม่เป็นตามเกมก็อย่าไปซื้อครับเราคิดว่าเราอยากซื้อเท่าไหร่ตั้งงบไว้ว่าเราจะสู้ประมูลที่เท่าไหร่ เอามาแล้วรีโนเวทประมาณเท่าไหร่แล้วเราหวังกำไรจากการทำธุรกิจตรงนี้เท่าไหร่กับทรัพย์ตัวนี้เท่าไหร่ นะครับทุกอย่างมันมี step นะครับมันมีวิธีคิดใครสนใจอาชีพนี้เร็วๆนี้โค้ชบอยมีสอนแล้วกันนะครับติดตามนะครับไม่สามารถบอกได้เพราะจะเปิดต่อเมื่อว่างเท่านั้นถ้าไม่ว่างก็ไม่เปิดนะครับ ค่อนข้างจะติดนิดนึงนะครับติดชึ่งติดชึ่งนะโอเคสุดท้ายนี้ขอบคุณที่คนที่อยู่ดูอย่าลืมติดตามทุกช่องทางของโค้ชบอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ฝากทรัพย์ตัวนี้ไว้แล้วมาดู before กับ after กันครับ ว่า after จะสวยขนาดไหนบ๊ายบาย